การเพิ่มข้อมูล ที่ให้หน้าตาคล้ายกันนะครับ ในหน้าที่เป็นวิดีโอ หรือหน้าทั่วๆไป ยกตัวอย่างนะครับ วิดีโอนี้เราเพิ่มโดย Edit with Elementor นะครับ กดคลิก Elementor จากนั้นนะครับ เราก็มาดูว่าเราอยากจะเพิ่มวิดีโอ ให้มันเหมือนกัน โดยที่เพิ่มได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ดูครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด วิดีโอมีทั้งหมด 3 วิดีโอนะครับ ก็คือมี3 section นี้นะครับ section นี้ section นี้ แล้วก็ section นี้ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับ ในกรณีเราจะเพิ่มวิดีโอเข้าไปอีก โดยที่เราไม่อยากเพิ่ม section แบบ นี้นะครับ ที่ว่า edit เองกลัวจะไม่คล้ายหน้าตาเหมือนเพื่อน ถ้าเรามาลากใส่ทีละตัวอย่างนี้ ก็กลัวจะไม่เหมือนต้นแบบ เทคนิคนี้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดที่ section ใด section หนึ่งนะครับ กด copy กดที่เดิมนะครับ เพจวาง section จะ copy วางเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็คือนี่เลยครับ เพียงแค่เราแก้ข้อมูล แค่นี้ครับ เพียงแก้ข้อมูล หรือถ้าเราแก้วิดีโอก็คลิกที่วิดีโอ เอาลิงก์มาใส่ แค่นี้ครับ ก็จะได้หน้าตาเหมือนเพื่อน ที่เราเคยลงไปแล้ว ถ้าเราไม่เอาก็เพียงกด delete ออก แค่นี้ครับ กดอัปเดต อันนี้คือเป็นหน้าตาที่เราเคยลงซ้ำๆกันนะครับ ยกตัวอย่างที่จะคล้ายๆกันอีกนะครับ ในส่วนที่เป็น Catalog หน้าที่เป็น Milling ครับ อันนี้ตัวอย่างที่เราลงไปนะครับ กดนี่แหละ Edit with Elementor ในกรณีเราจะเพิ่มไฟล์ Excel เข้าไปอีก เพียงแค่ คลิกที่คอลัมน์นะครับ เราก็มาดูว่าเราจะ Copy คอลัมน์ไหน อันนี้เราจะ Copy ให้มันเป็นเหมือนกันนะครับ คอลัมน์นี้ให้มาอยู่ข้างล่างเหมือนกัน เพียงแค่คลิกคอลัมน์ ใกล้เคียงกันนะครับ 1 2 3 4 คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งนะครับ สีนี้ Copy วาง Copy วาง ตัวนี้มันจะซอยย่อยไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอา delete หรือ Ctrl Z กลับ ยกตัวอย่างนะผมจะลองเพิ่มข้อมูลคล้ายๆกัน เพียงแค่กด section นี้นะครับ Copy วาง ข้อมูลจะขึ้นเหมือนกันนะครับ จากนั้นผมกด drop down ลง ผมจะไม่ใช้คอลัมน์ทางด้านนี้ คลิก ลบออก แค่นี้ครับ ก็สามารถคอลัมน์ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเพื่อน แต่จะดูเกินๆกันหน่อย เราก็กดย้อนกลับได้ Ctrl Z หรือถ้าย้อนกลับไม่ได้ ก็ delete section นี้ไปเลย Copy ใหม่อีกรอบนึง เราจะไม่ใช้ในส่วนที่เป็นคอลัมน์นี้นะครับ เราก็กดคลิก drop down ลงมานะครับ แล้วก็ลบ หรือเราจะลบทั้งหมดก็กด เราต้องลบทีละตัวครับ ไม่สามารถคุมดำได้ เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ปล่อยเว้นไปเลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มหน้าตาคล้ายกัน เพียงแค่เปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนชื่อได้ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนลิงก์นะครับ ในกรณีจะเปลี่ยนลิงก์ครับ คลิกที่ดาวน์โหลดหรือว่ามุมขวาสีฟ้านี้ นี่ครับ สามารถเอาลิงก์มาแปะได้ ลิงก์ไฟล์ PDF เราใส่ไอคอนได้ด้วยนะครับ ในกรณีผมจะใส่ไอคอนลงไป สามารถอัปโหลดได้ หรือเลือกไอคอนทั่วไปที่เขามี ยกตัวอย่างผมจะใส่ไอคอน edit ตัวนี้ ไอคอนก็จะขึ้นในนี้นะครับ ถ้ากรณีเราไม่เอา ก็เพียงแค่ติ๊ก none อัปเดต preview ข้อมูลขึ้นแล้วนะครับ เหมือนกันเลย ขนาดรูปภาพถ้าใหญ่มากเกินไปนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่เท่ากัน ถึงแม้เราจะปรับให้รูปภาพมันเท่ากันก็ตาม พยายามเช็ครูปภาพจากนอกไฟล์ด้วยในไฟล์ด้วยจะดีมากเลยครับ ถ้าเราไม่เอาเพียงแค่เราลบออกแค่นี้ครับ จบอัปเดต แล้วก็พรีวิวหนึ่งที ข้อมูลที่เราลงไปก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ